ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ทั่วโลกเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะป้าต๋อยคนมีเซ้นก็มาอยู่ที่ ศาลเจ้าพ่ออ่างคำค่ะศาลเจ้าพ่ออ่างคำมื้อนี้ก็มานำกันสามช่องเนาะค่ะ หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเซ้นเนาะค่ะ กะสิได้พาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านมาตามต่อขอโชคขอลาภกับปู่อ่างคำเนาะค่ะงวดที่แล้วเขาเนาะค่ะ อ่าเลขอยุสารเป็นใยแมงมุมเนาะค่ะหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองเนาะค่ะท่านผู้ชมเข่า งวดนี้เนาะค่ะเป็นงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ กติพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกทุกท่านมาตามต่อขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่ออ่างคำเนาะค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปพ้อกับทีมงานเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะ มาด้วยกันสามช่อง อันนี้เนาะค่ะ ศาลเจ้าพ่ออ่างคำ เพิ่นก็ได้มาสร้าง องค์พระประธานแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เสร็จดีเนาะค่ะ นะ ก็รองบอยู่เนาะ รองบจาก ลูกลูกลูกหลานๆของ ทางบ้านเพิ่นเนาะค่ะพร้อมทั้ง เอฟ ซี ทางบ้านผู้ใดสนใจสิสร้างพระพุทธรูปหรือองค์พระประธาน ไว้ให้ กราบไหว้เป็นที่สักการะกราบไหว้ของ ลูกของหลานที่มากราบมาไหว้ปู่อ่างคำเนาะค่ะเนาะ งวดนั่นเนาะค่ะ งวดนั่นผีจ้างคนจ้างหนัง มาให้เบิ่งเนาะค่ะมาจ้างหนังให้ผีเบิ่ง เนี่ย ก็มาฉายหนังตอนกลางคืนเนี่ยอยู่นี่ อยู่เดินนี่แหละค่ะท่านผู้ชม หนังจ้างผีคนจ้างหนังมาให้ผีเบิงเป็นหยังคือว่าจ้างหนังมาให้ผีเบิงอ่า จอหนังกำลังฉายหนังอยู่นี่เนาะค่ะ แต่ว่ามีคนนั่งเบิงอยู่คนเดียว ปูสาดนั่งเบิงอยู่กลางเดินกลางลานนี่เนาะค่ะ แต่ว่าที่เหลือนั่นก็บ่รู้ว่าเป็นหยังก็ทำการฉายปกติ แต่ว่ามีคนนั่งเบิงอยู่คนเดียว จังได้ว่าจ้างหนังมาให้ผีเบิงเนาะค่ะกลับไปเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็สิได้พาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่ออ่างคำเนาะค่ะ เดี๋ยวไป เตรียมของอึ๊บอืมนี่เนาะค่ะ มามาน้ำกันสามช่องนุ่มอามคนเดิมมาวินชาแนลหวัดดีค่ะ มาวินหวัดดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
งวดที่แล้วกับเขาอยู่เนาะ
งวดที่แรกเลขเข่าใยแมงมุม
แมน
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
เลขเลขออก
เอา
แปดหนึ่งสอง
หมดเดียวได้มากป่ะอาต่อย
มามาเลข
มามาดีน้องบาม
ต่อยไม่เนาะ
แมนมามามากับมา
แมน
เลขเลขแมงมุมที่เห็นกัน
วิน
อ่าหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
แมนค่ะ
เออเออหนึ่งสองหนึ่งเรื่องยังก่อนที่เห็นกันว่ามันที่เขาหอดสามตัวบ่
อ่ามันมันกับมีแปดมีเกียรตินำ
เป็นว่า
อืม
อ่า
เดี๋ยวไปเบิ้งถึงส้ม
ค่ะ ไปเนาะค่ะ
ผมไม่ได้มา
อ่านะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าก็ฝนตก ฝนตกก็บ่ย่อท้อค่ะท่านผู้ชม ฝนตกก็มาหาปูอ่างค่ำเจ้าพ่ออ่างค่ำคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
เป็นเลขพัน
แต่ว่าพื้นก็เปียกเนาะค่ะ
มัน สามตัวมามาวินพูดกับผมมาเลยมาทางในรถนะ
เปียกพื้นเปียกเลย
ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนะ
แต่ว่าสิหาหม่องนั่ง
นี่เอาเอาวิน
ขอโชคขอลาภเพิ่นก่อน
เห็นอยู่หนึ่งดูนี่ท่านผู้ชม
เนาะค่ะ
เอาแสดงว่าเลขเข่าตั้งสองหนึ่งมันว่าต่อย
เอาอามเลขงวดที่แล้ว
มันว่า
งวดที่แล้วอามาได้หนึ่งสองหนึ่งเด้
แสดงว่าหนึ่งนี่มันมัน
หนึ่งสองหนึ่ง
เอามันก็เป็นยังสี่เขาแสดงว่า
แสดงว่าเลขเปลี่ยนได้นี่
แพรเพิ่นให้เข่าสามตัวต้นอาแสดงอาอาอาต้องมาโค้งสุดท้าย
อืมโอ้ยของสุดท้ายบ่ได้มาแล้ว
เอาวินมามาต่อตามตัวของไทยเพิ่นต้นนี่ไหม
บ่บ่ของสุดท้ายบ่ได้มา
เอาวิน นี่มันแปดสองหนึ่งแปดหนึ่งสองต้นนี่แม่
อืมเนี่ย
โอ้นั่นบอก
ของสุดท้ายเฮาบ่ได้มา
เออ
เออเลขเลขใหญ่แมงมุมเออเป็น
นี่แม่เอาวิน
อืม
เป็นแปดแปดสองหนึ่งบ่น่ะ
เออแสดงว่าวินมามาตามโค้งสุดท้าย
นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะโค้งสุดท้ายบ่ได้มา
แสดงว่าเพิ่นกายเข่าสามตัวตรงต้นนี่
อืม
เขาสามโตอีหลีอ่ะ
อืม
มามาวิน
แล้ว แมนตอนนั้นเห็นเห็นเป็นหนึ่งสองหนึ่ง
แม่น เห็นเป็นหนึ่งสองหนึ่งเด้ตอนนั้นตอนมานั่น
อุยท่านผู้ชม
อืม
มันเป็นแปดสองหนึ่งนะครับเนี่ย
อืม
เออ
โอ้เฮาบ่ได้มาโค้งสุดท้าย
โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย
บ่บ่บ่ได้มาบ่ได้มาโอ้ยเสียดายเนาะอามเนาะ
เอาสิ
โอ้ยเป็นตาเสียดายแท้
แปลว่าปัญหาเขาสามตัวตรงตรงตามงวดนี้ต่อเลยนี่
ตามต่อเลยตามต่อเลย
อืม
ตามต่อนะครับท่านผู้ชม
อืม
นี่แม่ยางงามเลย
โอ้โหเอาวินเอ้ยขนลุกเห็นบ่
ป๊าด
นี่แหละถามบ่ได้มาเป็นสี่ละ
แมน
เออ
นี่ละอืม
มาจั่งใดส่วนก็ว่าแต่บ่ว่างบ่ว่างเนาะเออ
ฮะ บ่ว่างแล้วกับบ่ว่างแล้วก็มุดเหตุงานเหตุเวียกเหตุการณ์เหตุงานอยู่
งานหลายเออ นี่เนาะค่ะ
อืม
เออ
นี่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เก้า
เก้าทับ
ทับเก้าเก้า
โอ้ยโอ้ย
เก้าเก้า
หรือเก้าหนึ่งก็ได้เด้ครับ
โอ้ แสดงว่าเพิ่นให้เข่าสามตัวเลยตอนนี้
เก้าทับเก้าเก้า
แมนอาม เพราะว่าคันคันได้มาตามโค้งสุดท้ายเขาสาม
สมมติเอาวิการ
แมนแมน
โตเลย
มาตามคุณท่านเนี่ยเด็กแปดสองหนึ่งแปดสองหนึ่งหนึ่งสองเลย
เออโค้งสุดท้ายบ่ได้มา
เออ
เออ
เอาว่าได้มาก็ปะต่อยบ่ได้มา
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
แสดงเพื่อนเพื่อนให้กันนะ
เอออีหยังคือหูดังปึงแต่
บ่ตามมาวินเขา
อ๋อ
อืม
เออสันเห็นแต่หูดังกัน
แมน นี่
โอ้ย
ไป
มาวินภาพเป็น
ไป
เดี๋ยวไปเตรียม
ผู้ดังคนหนึ่ง
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
อ่าธูปเทียนกราบไหว้
โอ้ไปนะ
แต่ว่า
สิ่งของ มาเซ่นไหว้ปู่เพิ่นก่อน
แต่ว่าจำบ่ลืมเด้
ปู่ ศาลเจ้าพ่ออ่างคำก่อน
จ้างหนังมาให้ผีเบิ่งแหม นี่แหมอยู่ล้านนี่แหม
เออนี่ มองนี่แหละอาม
อืม
ที่อามบ่ได้มา
อ่าบ่ได้มาเออ
แมนเนี่ยเพิ่นจ้าง
เจ้าว่าเจ้าอาวินอาต่อยมากเหมือนกันปะ
แมนกับกับพอท้องแล
แมนจ้างหนังมาให้ผีเบิ่ง
มันมีโรงหนังกันปะ
กับบาวไทยนี่
แมนเขามาสายหนังนี่เดินนี่แหละ
หนังมา มาฉายแต่ว่าบ่มีคนเบิ่ง
เออ
มีคนหนังเบิ่งผู้หนึ่ง
เออผู้เดียวบ่ฮู้
ผู้ใดล่ะ
ผู้เดียวอยู่กลางเดิน
เออ
นอกนั้นก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
อืม
เดินนี่ล่ะล้านนี่ล่ะจำได้แม่นเลย เนี่ย
เอาท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเขามาขอกันนะครับ ผมท่านผู้ชมนะนี่ครับ คือผมก็ไม่ได้มามาที่ปู่อ่างคำเองประมาณ น่าจะสองสามงวดหรืองวดสองงวดนี่แหละครับผม
ไปใช่ต่อยนะมาเตรียม
แม่น
ผมไม่ได้มานานแล้ว
ดอกไม้ธูปเทียนสักการะกราบไหว้บอกกล่าว
ค่ะ
นี่มันก็มีมีแบบเปลี่ยนไปบ้างคือ
เจ้าพ่ออ่างคำเพิ่นก่อน นะครับท่านผู้ชม
อ่าเพื่อนทำ
เดี๋ยวไปเตรียมธูปเทียนกราบไหว้ด้วยกันนะครับไปนะครับ
ค่ะไปเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ เตรียมเดี๋ยวเตรียมดอกไม้ธูปเทียน กราบไหว้ขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่ออ่างคำก่อน
แมน
งวดที่แล้วเข่า หนึ่งสองหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้มาโค้งสุดท้าย
อืม แต่ว่าของไทยเอาต่อยเห็นเห็นสามเลย
โอ้ยถ้ามาโค้งสุดท้าย
เห็นสามตัวตรงเลย
สามโตเลยแล้ว
นะครับ
อันนี้บ่ได้มาโค้งสุดท้าย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีช่องหนุ่มอาร์มด้วยนะคะ
นะครับ ทุกๆทางทุกช่องเลยนะครับผม
ทุกทุก
วันนี้ท่านผู้ชมนะครับ คือมาตามต่อนะครับ ที่หลังจากมาวินกับป้าต่อยนะครับ ผมเนาะเพื่อนมาตาเพื่อนมาขอ แต่ถ้าแต่ถ้ามาขอโค้งสุดท้าย อาวิน
อืม
แปดสองหนึ่งตรงๆเลยเด็แปดหนึ่งสองแปดสองหนึ่งเลยเด็
สามโตเลยแล้ว
ที่จริงเพื่อนให้สามตัวตรงเลยเด็อาวินถาวินมาตามผมสุดท้ายนะ
เนาะ โอ้ยเสียดายเนาะ
เอาเป็นจะเสียดายเลยดีเด็
อืมเอา
เป็นตาเสียดาย
เออ
เออเอาบ่ได้มา
โอ้โหท่านผู้ชม
เสียดาย
โอ้ย
ให้เต็มๆเลยเบิ่งหันนะครับท่านผู้ชมเนาะเออ
เสียดายครับท่านผู้ชม
วันนี้เอางี้ก็แล้วกันคือ เรามาขอโชคขอลาภนะครับ ของงวดวันที่เท่าไหร่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งตุลาคม
หนึ่งตุลา
ตุลาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า
สาม
สวัสดีครับผม
นะครับ อืม
สวัสดีช่องป้าต่อยด้วยนะครับ
สี่
ครับผม
สวัสดีทั้งเอฟ
ห้า
ซี ช่องหนุ่มอาร์ม
ค่ะสวัสดีช่องมาวินด้วยนะคะ
ช่องมาวินชาแนล
ฝนตก ฝนตกด้วย ฝนตกแห้ง นะครับ
โอ้ไปกัน ไปหนึ่งบ้านทีนี่ยังเป็นซ่าๆเลย
สาธุเด้
อืม
อปูขอสามโตตรงๆเด้อปูเอ้ย
ต่อไปสิเป็นกาแฟเด้
บอใส่ชาเขียวจะหน่อยหนึ่ง
สาธุอ่ะ
สีเศร้าเลย
วัยรุ่นปากกล้วย
เออมันจิ้มที่จิ้มมันเสียง
อืม
จึ๊บนาน แสดงว่าจิ้มนี่เพื่อนสกิดให้ถือกันนี่
อืม
ตรงช่วงเดียว
ได้แล้วครับเรียกถูกนุ่มอามเป็นผู้เพียงขอโชคลาภ
อืม จิ้มเข่าเลย เข่าเลย
เขาเลยบ่
เขาเล่นปะ
แมนเข่าเลย
สามตัวตรงนี้เด้อ
งวดนี้ปังแน่นอนท่านผู้ชมนะครับ
โชคลาภเลย
ขอต่องวดได้เลยนะครับผม อืม
วันนี้มาท่ามกลางสายฝนนะครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
ฝนตก
อืมแม่นอยู่ครับ
ถนนลื่น
มีไฟบ่
นี่
อ๋อมีไฟอยู่
มาวินวันเบิดไฟแต่ว่านุ่มอามเนี่ยว่าแน่
เห็นว่าไม่ได้พกมาก
แต่ผู้ชมนุ่มอามเบิดไฟแล้วครับ
วันนี้ท่ามกลางฝนตกนิดนึงท่านผู้ชมฝนตกลิ้นลิ้นหอมกลิ่นดินไหม
เบอร์
เห็นปะ
โอ้ย
ฮะกี่ไพ่บ่
พี่ไพ่พงศธรต่อ
อ๋อกับฝนตกลิ้นลิ้นหมายถึงฝนตกลิ้นลิ้นอ่าก็คือคือแดดออกนะครับผม
เอาลองเพลงเสียงดีตัน
แม่นครับ เพราะว่ามันฝนตก มันแดดออกแล้วก็นกกระจอกก็จะออกจากรังนะผู้ชมเนาะเออเห็นป่ะพี่เออนะครับ อืม ไม่ เฮ้ยเฮ้ยมาวินกับพ่อมาวิน
ไฟใหม่ใหม่เมื่อ
เอเจ็บนี่ปะ
อันนี้
บอเดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวมันใหม่
มาใหม่ไม่ชื่อถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี
ครับผม บรรยากาศที่ดีมากๆนะครับท่านผู้ชมเนาะคือทั้งฝนตกทั้งอ่า แบบว่า คือที่นี่ร่มรื่นนะครับผมร่มรื่นน่ามานอน
เอาคนเก็บเห็ดก็ได้ต้น
ฮะ
ได้เสย
เออไปเก็บเห็ดเป็นที่นี่แล้วไปเก็บมานะครับ
ล่มลื่น
เอาตำถูกออกมาพอดีเลย
อืม
เก้าสองเก้าสองเจ็ดเก้า
ตำถูกออกมาพอดีเลยนะ
สองเจ็ด
บอกกล่าวพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมเด้อบอกกล่าวพร้อมกัน
เมื่อไหร่เลย
เฮ้ย
ไฟ
ล็อกแล้ว
นั่นบอกมีไฟดีนั่นมั้งมาตรงๆเด้อปูเด้องวดนี้ล่ะปังๆล่ะเอองวดนี้เอาตรงๆให้เพื่อน
มันมาหันกระตรง
ตรงแมนอยู่เข้าไปมามาตาม
มันปูคนว่าโค้งสุดท้ายว่ามาตาม
เอา
เอาสี่เข้ามาขอปูสิเข้าตรงมาตามนั่นเด็กของผู้ไทยเพื่อนนั่นเด็ก
เพราะว่าเหล็กเหล็กใหญ่ในมุมเปลี่ยนโค้งสุดท้าย
บ่เฮา
บ่ได้มาตาม
เว้ากันอยู่ว่าเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเขาจะมาตามต่อว่าซั่นโค้งสุดท้ายก็บ่ได้มา
มันยากภารกิจหลายอย่างหลาย
แม่นครับ
มาโค้งสุดท้ายนี่โอ้ยสามโตตรงๆเลยล่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็สิให้เขาคือกันแล้วว่ามาหา
มาครับท่านผู้ชม มาบอกกล่าวกับศาลเจ้าพ่ออ่างคำไปพร้อม ๆ กันนะครับ ของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เด้อขอขอเอาเลยเด้อผู้เจ้าเด้ออ่ะสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าพ่ออ่างคำเว้ยเมื่อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุบามคนเดิมป้าต๋อยคนมีเซนก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มาขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทางไปฝากไปตอน เอฟ ซี ที่กำลังล่อชมล่อค่อยทั่วโลกให้ได้โชคได้ลาภนำศาลเจ้าพ่ออ่างคำเพราะงวดที่แล้ว เจ้าพ่อก็ให้เลขเข่าที่ใยแมงมุม อ่าหนึ่งสองหนึ่งแต่ว่าโค้งสุดท้ายลูกหลานบ่ได้มาตาม พอมาเบิ่งมือนี้เห็นเป็นแปดสองหนึ่งคันแมนมาตามโค้งสุดท้ายอ่าเอ้ยเขาเข่าสามโตตรงๆเลยครับท่านผู้ชมเลยน่าเสียดายคันถือแต่ว่าก็ยังถือว่าเข่าอยู่หนึ่งสองสองหนึ่งเนาะ
สามตัวตรง แน่น
อ่างวดนี้ลูกหลานก็จังได้นำของมาเซ่นไหว้มาสักการะบูชามาขอโชคขอลาภตามต่อหวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ขอโปรดให้เจ้าพ่อให้ได้อ่าโชคลาภไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้านให้ได้สามโตตรงๆของ เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อเจ้าพ่อเอ้ยสา
สาธุ
สา
ธุ
สาธุเด้อปู่เอ้ย
ธุสาธุสาธุ ตรงๆเด้อปู่เอ้ย
อืม
สามตัวตรงๆเลย
งวดนี้ต้องปังงวดนี้ต้องปัง
ปังปังดังๆเลย
อืม
เพราะว่าเจ้าพ่อเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์
อืม
เป็นผู้มีหูแก้วตาทิพย์
อืม
ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบุญบารมีขอโชคขอลาภ
นั่นครับ
เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทางบ้าน
เอา
จะได้โชคได้ลาภ นำกันสุผู้สุคนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ยากยากจน
แมนอยู่ค่ะ
ให้ทางให้มีเงินทอง เออจะพอห้าเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นมีเงินมีทองเพิ่นก็สิได้มารวมสร้าง พระประธานองค์ใหญ่ที่
อืมพระประธานกับสร้างบ้านเสร็จเด้
ศาล ที่เพิ่นกำลังสร้างอยู่อยู่นี่
ครับผม
เอาเขย่า
อ่ะ เอาต่อย ไข่เงาเทียมที่ จับปังๆเลย
สาธุเด้อเจ้าพ่ออ่างคำมื้อนี้ลูกหลาน ขอสามโตตรงๆเด้อเจ้าพ่อสิให้ตัวใดเจ้าพ่อหยิบออกมาเลย สามโตตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สาธุ
นั่น หมายแรกครับผม หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลข
หมายเลขเจ็ดครับท่านผู้ชมหมายแรก
หมายเลขเจ็ดนะครับ
หมายเลขเจ็ดนะครับ
อ่ะ ไป
สาธุหมายที่สองเด้อเจ้าพ่อ
ไม้ที่สองออกมาแล้วครับ ไม้
หมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดครับท่านผู้ชมหมายเลขแปดนะครับ
โอเค
เจ็ดแปด
หมายที่สามครับ
เอา ฮะ เก้า
กลางออก ได้มาหมายเลขเก้าครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเก้า
เก้า
เก้า ปาด
เรียกเลี่ยงเลย
เจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
เลขเลี่ยงเลยครับ สูงเลยครับงวดนี้
เลขคือสูงแท้
เจ็ดแปดเก้า
ตรง
เออ
แม่ผิด
ตรงกับปู่ขุนหาญ
ผู้คุณหารในเลขปิงปอง
เลขปิงปอง
เก้าเจ็ดแปด
อืมเอออันนี้เกตแปดเก้า
อืม
ตัวเดียวกันเลย
ตรงกับทางปู่ขุนหารที่แม่ผิดจับเลขปิงปองได้
เลขเลี่ยงเลยตอนเจ็ดแปดเก้า
นะครับ
สาธุตรงๆเด้อปู่เอ้ยสาธุ
เอานะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นะครับ แม่นะครับผมคุณผู้ชม
ทางช่องก็เสนอหาแนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
อืม
อ่ะ
อืม ฮะ
แต่ว่า เด็ก อยู่ศาลนี่เข้าสู้งวดได้อ่าน
โบแมน
คันบ่บ้านเลขที่กับยายแมงมุม
แม่นแม่นตลอดเลยตัวนี้แม่น
แม่น
อืมเนี่ย
แม่นตลอด นะครับ
เดี๋ยวกับบ้านเลขที่เดี๋ยวกับยายแมงมุมว่นกันเลย
แต่ว่า
นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา
เฮ้ย
หมาพี่ว่าไม่เห็นได้กูยัง
โอ้ย
โอ้ยบอกนี่ไหมหมา
โอ้ยหมาดำตัวนั้น
เออโอ้ยตกใจมันเฮ้ยมันไปแล้วมัน
เฮ้ย โอ้ยิงเขียว
เออมันยิงแถวใช่โอ้ยหน่อย
หมา หมาดำตัวนั้นแท้เลย
อืม
โอ้ย
อืมนั่นไป
ไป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 เบิ้งไปกลับกล้องไปเบิ้ง
ว่าสิบ่ตกใจเด้
พอจะตกใจเมื่อพี่
เออ
มันมาหลบมุมมันมาเบิ้งห้องไหม
อืม
เออ
ตกใจเบิดทั้งสามคนเลย
ไปนี่หาเหี้ยด้วยกันนี่
อืม
เอออันนี้ยิงยิงแขวใส่หอดหมา
เฮ้ยเนาะ เออไปไปไปท่านผู้ชมไปเบิ้งครับ
ไปเนาะค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเลขธูปใหม่พระท่านเบิด อันนี้ก็อ๋อข้างๆนี่ก็เป็นพ่อสอสางตัวนี้ อืมนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราดู
พศสร้าง
นะครับท่านผู้ชม
วันที่
ดูกันนะครับกับศาล
เออเลขถูกใหม่บ้านเบิดนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตามคือต่างๆกัน
นี่เนาะค่ะวันที่สิบห้า
จะได้เอาองค์ปู่
สิบห้า
ออกมา
อืม
มาประตูบนหน้าหอม
มีนาคมสองห้า
โอ้เป็นศักดิ์สิทธิ์งาม
สองห้าสองแปดป่ะค่ะท่านผู้ชม
เป็นดูแกะสลัก
สองห้าสองแปดหรือสองห้าสี่แปดเนาะค่ะ
ไม้เลยเป็นไม้เลย เป็นไม้นะครับท่านผู้ชม
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม พ่อสอสางเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวท่าน ล่อระวางล่อเลขถูก ปาดกับศาลเจ้าพ่ออ่างคำ งวดที่แล้วเข่า
เรามันมีทูบต้องมีทูบ
งวดนี้ก็ คาดว่ามีความรู้สึกว่าปู่เพิ่นก็สิให้อีกตามเคยเนาะค่ะ
นั่งดู
ฝนตกค่ะงวดนี้เอ้า
ถ้ามาตามต่อ
โอ้อันนี้แหม่
เดี๋ยวมาดูเลขธูปด้วยกันนะครับแต่เห็นแล้ว
กระถางดอกไม้เพิ่นตกลงต้นน่ะเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเนาะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม กระถางดอกไม้ตกลง
เลขธูปนะครับที่ศาลเจ้าพ่ออ่างคำนะครับ
อ๋อกระถางดอกไม้ตกลงเดี๋ยวเบิ่งหาเทีย
มองนี้ท่านผู้ชม คือเลขที่อยู่ตรงนี้เท่าเท่าที่ผมเคยมา
เห็นเป็นหก ศูนย์แล้วนะครับ
ที่ศาลเจ้าพ่อ
แล้วก็มี
ครับตรงนี้นะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเด้อยุงกัด
หัวคล้ายๆเลขสี่นะครับท่านผู้ชม
เอาอันนี้เนาะค่ะ
เข้าบ่อย นะ ตรงนี้เข้าบ่อยมาก นะครับเข้าบ่อยจริงๆครับเลขก็คือตรงนี้นะครับ
อืม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไป ต้องไปในน้ำ
เป็นหกศูนย์ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะครับ เป็นเก้าศูนย์ก็ได้เป็นหกศูนย์ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวมา
ตัวสุดท้ายนี้ก็ น่าจะเป็นสี่
บ่มีตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชม กระถางเดียวกระถางขึ้นไหนเพิ่นก่อนเนาะกระถางเพิ่นตกกระถางดอกไม้เพิ่นตก กระถางดอกไม้ปูตก
น่าจะเป็นสี่แท้แน่นอนแล้วนะครับ
เอฟ ซี ท่านใดก็อยากขอกับปู่ เจ้าพ่ออ่างคำก็ขอเลยเด้อค่ะตั้งจิตตั้งใจขอ
เป็นหกศูนย์สี่หรือเก้าศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชม
อธิษฐานขอ
เลขธูปหกศูนย์สี่
อยากได้อีหยังอยาก นี่หยังก็ขอเอา
โอ้
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเอา
ถ้าเป็นงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมหกสี่สี่หกเข่าเต็มๆเลยนะครับ เลขธูปงวดนี้หกศูนย์สี่นะครับอ่ะตามนั้นนะครับ ขอให้โชคดี
อืม
ปังๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับกับ
ไปดูเลขทูปนะครับ
การเสี่ยงทายขอโชคลาภในการจุดธูปนะครับ
นะครับผม
หกศูนย์ทีหกศูนย์สี่กับเจ้าพ่ออ่างคำนะครับท่านผู้ชม
หืม หกศูนย์ที หกศูนย์ทีว่าซั่น
หก
โอ้ย
เลขทูปหกศูนย์สี่
อืม
เลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจังไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
เห็นบ่
กับศาลเจ้าพ่ออ่างคำเอ้า
หกศูนย์สี่หรือเก้าศูนย์สี่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ดอกไม้ไหมเทียนเทียนไหมดอกไม้
อ่า
ไฟไหมดอกไม้
นะครับ
นี่ จำพอท้องแลเลย เนาะค่ะท่านผู้ชมกับศาลเจ้าพ่ออ่างคำ
หกศูนย์สี่
นะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะค่ะเนาะ
หรือเก้าศูนย์สี่นะครับท่านผู้ชม
เลขเซียมซี่ก็ได้เบิ่งแล้ว
อ่า
หื
ตามนั้นตัวเนาะ
หกศูนย์สี่เอ้า
นี่นะ
งวดที่แล้ว คือบ่ได้แบบนี้เนาะนี่เนาะเลขธูปเนี่ย บ่แน่เด้ค่ะท่านผู้ชม
นี่ท่านผู้ชม
เนาะค่ะ
เลข
กับศาลเจ้าพ่ออ่างคำเป็นงวดของวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อย
สาม ศาลพ่อ
หกสิบหกนี้เนาะค่ะ
เลขมาเขา
หกศูนย์สี่ นะขอให้ท่านผู้ชม
บ้านเลขที่เป็น
เอฟ ซีทุกๆท่านโชคดีกับ
เก้าหกเก้าเก้านะครับ
สองเลยนะท่านผู้ชม
ศาลเจ้าพ่ออ่างคำเนาะค่ะเนาะ
ข้างหลังมันคล้ายเป็นสองศูนย์
บอกบ่อยมากเก้าเก้าทับเก้าเก้า
ตามนั้นเนาะค่ะ
นะครับสองศูนย์
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แล้วก็มา งวดที่แล้วนะครับ ที่ผมมาส่องให้
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
นี่ เคยเห็นไหม
ท่านผู้ชมทางบ้าน
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี
เห็นตรงนี้
เห็นแล้วชัดเจนเลย
เนาะค่ะ
เพราะว่า เลขใยแมงมุมตรงนี้จะออกอยู่เรื่อยนะครับตอนที่มาซองตอนนั้นมันเป็น
ชัดเจนมาก
นะครับ หนึ่งสองหนึ่งหรือหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ไม่แก้สลักท่านผู้ชม
ที่นี่เลขตัวบนข้างบนนะ
ปูเป็นไม้บ่
เนี่ย
ถ้าเปลี่ยนนะครับเป็นเปลี่ยนเป็นแปด
อ๋อ เอา เดี๋ยวเบิ่งที่แรกๆนึกว่าเป็นหินเป็นอันนี้ไหม
แปดสองหนึ่ง เพราะว่าหมดผมอะไรมาตาม
อ๋อแสดงว่าเพิ่นเป็นไม้แกะสลักก่อน
ตอนนี้นะคงที่ถ่ายได้ที่เราแปดสองหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดสองหนึ่ง
นะครับ
โอเคครับผมตามนี้ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
นี่เนาะค่ะกับ
ขอให้โชคดีนะครับขอให้รวยๆทุก้ท่านนะครับ
สาธุเด อ
แปด
ผมหนึ่งสองนะครับ
นะครับ ใช่ครับผมท่านผู้ชม
นี่ก็
ก็
ลองพิจารณานะครับ
ตามนี้นะครับผมเนาะ ก็จะได้ขอตัวลาท่านผู้ชมเด้อนะครับ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่ง
นี่บางท่านบอกว่าอันเราทำไมได้ถ่ายพศให้หน่อยนี่
เอา
คือพศวันที่สิบห้านะครับ
นี่เนาะค่ะกับ อันนี้ศาล
อันนี้ผม
มีนาพศสองพันห้าร้อย
ก็มาเห็นเป็นอีกจุดตรงนี้กับเป็น
เก้าทับเก้าเก้าเนาะค่ะ
เป็นศูนย์เก้าหรือศูนย์ห้า
อันนี้ก็เป็นศาลหลังอีกหลังหนึ่งเนาะค่ะที่
นะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ
ลูกหลานเพิ่นเฮ็ดมาให้แต่ว่าปู่เพิ่นว่าปู่เพิ่นบ่มักแบบทรง
หรือต้องโดนยิ่งจะพ่อคอยท่านผู้ชม ครับ
สมัยใหม่เนาะค่ะปู่เพิ่นมักทรงแบบโบราณโบราณ
เอาท่านผู้ชม แชร์กดติดตามด้วย
เป็นศูนย์เก้าหรือศูนย์ห้าครับที่ผมเห็นตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ช่องมาวินชาแนล
ตามนั้นนะครับ
รอบๆโอ้ย
โชคดีปังๆนะ
รอบๆศาลนี่ก็เป็นดงเป็นป่าเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็เป็น อยู่เทิงนี่คือจังเป็นโพนแล้วก็เป็นเหวลงไป นี่เนาะค่ะ เป็นเหวลงไปได้นี่ อันนั้นก็เป็นฟังเสียว สาธุเด้อมันมันปังปังๆเด้อปูเด้องวดนี่
นะครับท่านผู้ชม
เนี่ยไปเนาะค่ะ
สุดท้ายคลิปนี้แล้วนะครับก็จะได้
ถ้างวด นี่เนาะค่ะ งวดที่แล้วเข่าเนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ได้มาตามโค้งสุดท้ายให้เพิ่น คันตามโค้งสุดท้ายให้เพิ่นได้เห็นแปดสองหนึ่งเนาะค่ะ
ปัง
มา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 ตอน แรกนั้นหนึ่งสองหนึ่ง งวดสุดโค้งสุดท้ายบ่ได้มาตามให้
ขอให้ด้วยเป็นรอยลา
คันโค้งสุดท้ายมาตามให้นะโอ้ยได้ตรงๆเลย แปดสองหนึ่งเลย งวดนี้ก็ขออีกเด้อปู่เอ้ย
คลิปนี้นะครับฝากกด
หรือเจ้าพ่ออ่างคำ เอาอันนี้มันอีหยังหั่น
มาวินชาแนลก็ไป
อ๋อ
นะครับพร้อมทีมงาน
แมงมุมกับมีเนี่ย เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิได้กราบลาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ กับศาลเจ้าพ่ออ่างคำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ทั่วโลกเนาะค่ะ โชคดีร่ำรวยปังๆ ไปนำกันกับศาลเจ้าพ่ออ่างคำค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเซ้นมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิม พร้อมทั้งแพรพอท่องแลคนเดิมน้ำเนาะค่ะเนาะ เลขธูปเลขเซียมซี่ก็ได้เบิ่งได้แย่งแล้วได้เห็นกันแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ